การ theesensai ครับ วันนี้ความจริงก็คือพาไปดูแหละ โอเค วันนี้ผมจะมาออกกำลังกายแบบทีกันนะครับ ให้เอวพริ้ว
อีปลาไหล
อันดับหนึ่ง ช่วงช่วงนม ออกกำลังกายช่วงนมกันนะครับ
ผมอยากติดกล้อง
มันเป็นอะไรที่โคตรเหนื่อย แต่คุณต้องลองดูเว้ย
เหนื่อยเหี้ยอะไรล่ะ
ต้องให้เหล็กไปอยู่ตรงนู้นน่ะเหนื่อยแน่นอน
เฮ้ย
โอเคท่าที่สองออกกำลังกายแบบ แบบเตรียมเตรียมรับศึก
แบบ สึกเลยอะ
ติดกระโปรง
ศึกเลย
สึกหนักเอาละครับ
อันดับแรกออกกำลังกายช่วงหน้าท้อง ได้ยินไหม
ได้ยินมั้ง
หน้าท้องหรือหน้านม
หน้าท้องออกกำลังกายแบบหน้าท้อง
ฮึด
โออีห่า
ห่อ ฮึด
แต่เหนื่อยแล้วช่างแม่ง
โอ้ย
รายการเราไม่มีมุก
ถ้าจะออกขนาดผมบอกนะรายการนี้เป็นรายการที่แบบดูแปลกๆ แล้วก็ดูแบบ
แค่คนทำก็น่าแปลกละ
หน้าสิว
ความจริงนะคลิปที่แล้วอ่ะ
อีเหี้ย
ปิดหน้าเลยแหละเลยช่างแม่งโอเคงั้นผมเปิดหน้าแล้วนะช่างมัน
เออ
โอเคการรับศึกแบบขั้นเทพนะครับ โอ้
ทำเสียงแล้วทำเสียงแล้ว
อ๋อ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 
รายการนี้เป็นรายการอนาจารเหรอครับ
อ๋อ
สิบแปดบวกสิบแปดบวกติดเลทติดเลท
แต่เจ้าของรายการไม่อายุไม่ถึงสิบห้าเลยนะ
เออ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 
แตกยังเพื่อน
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวไปต่อที่ห้อง
เอ้ย เทียนไหลไหลไหล
ไหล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 
แล้วมาแล้วเหรอ อันนี้อันนี้อันนี้บ้าง เล่นแล้ว
มันเล่นไปแล้ว ไปเล่นนู่นดิไอ้เวียงเวียงอะ
เออป่ะ โอ้ย
เอ เหงื่อแตก
ต้องโปรโมชั่นไหมไม่ต้องหรอกงั้นกูอยู่ที่สนามมาแหละ
อืม ตอนนี้เขาเปิดหน้านะเพราะว่าจริง
ตัวเราต้องเดิน
ๆ แล้วรีบรีบร้อนเปิดหน้าเพราะว่าเขาไม่ได้เอาหน้ากากมา
ลืม แม่งอยู่ในกระเป๋าใหญ่ ไม่ได้เลยเว้ยที เยี่ยม เออเออ เออเออ เออ
ไอหมูมาจากไหน
ไอ้เหี้ยมีอุปสรรคคือหมูหนึ่งตัว
เดี๋ยวมันหัก
แล้วทำไมพี่พี่นะว่าทำไมหันมาวะ หมูหนึ่งตัว
เออว่าหมู ขอโทษครับ ขอโทษ
อู้อู้โอเค ไปกันต่อ เราไม่มีแบบแผนในการดำเนินรายการ
เรากำลังแสดงสด
เราไม่มีแบบแผนในการออกกำลังกายเลย แล้วแต่มึง มึงเล่นนะพี่นะ ว่าไปเถอะโอเคปิดกล้องปิดกล้องปิดกล้องบ๊ายบาย